สวัสดีแฟนคลับทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mochi Mochi ch ค่ะ
ครับพี่น้องปักคำละหารทรายนะครับเขตนี้เราไม่เคยมานะครับเจ้าภาพบอกว่าห้ามถอยว่าสั่นนะครับ วงดนตรีดาวเคียงเดือนนะครับเสี่ยหมิง บอกว่าห้ามถอยหมอลำห้องก็บ่ถอยครับ ตอนนี้น้องๆแดนเซอร์แต่งหน้าแล้ว
ไอ้สวัสดีครับ
ครับผม พระเอกเจมส์บอล
มาหอดแล้วครับ ไอ้พาสู่ครับพี่น้องเบิ่งฝนลิ้นได้กับสู่
เจ้าภาพก็บอกให้สู้ไอ้โทรบอกเจ้าภาพอยู่นี่มันเป็นแต่คือบ่ คือบ่คือกับเรียนว่าสั่นผมพร้อมจ่ายเงินอยู่แล้วว่าสั่นว่าเอาบางสั่นก็
สู่
เฮาก็สู้อีก3งานแต่ว่าฝนก็ใกล้สิเซาแล้วล่ะตามในพยากรณ์ก็ว่าฝนสิเซาแล้ว
มาเด้อครับผมดิโตนคอนวอยกำลังเฮ็ดเวที
ครับเห็นบ่ครับทีมงานคอนวอย
ไอ้กำลัง
สู้แดดสู้ฝนสู้ลม
ไอ้พาสู่ครับผม
ปัญหาหน้างาน108,000ประการ แต่ละมื้อ นี่แหละพี่น้อง การทำมาหากิน แต่ละอาชีพก็สิมีปัญหาอุปสรรคแตกต่างกันไปอยู่ดอกครับ แต่หมอลำนี่ก็พอสมควรอยู่บอกว่าอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่ง แต่ว่าในขณะที่เจอนี่บางอย่างนี่ก็สาหัสพอสมควร มื้ออื่นอยู่อุบลครับอำเภอน้ำขุน ปืนอยู่อำเภอน้ำขุนครับผม มื้อนี้สอดแจ้งอยู่ปากคำเด้อครับบ้านโคกมะม่วงแสดงปกตินะครับทีมงานเขากำลังกางเต็นท์ กำลังต่อไฟมา ครับ ดินมันแกนอยู่ดินมันแกนอยู่ ต่อไฟลงมา ลาไปเอาสาดมาปูแล้ว เสร็จอันนี้ออกก่อน สู้ๆได้อลูกบอยสู้อยู่ครับผมกับไข่พร้อมที่นี่ ไข่เก็บข้อนอนมาน้ำรถแล้วที่นี่ก็สงสัยแบบเสีย ตอนนอนแบบบ่ได้ใส่ผ้าปิดปากเนาะนอนอาปากแล้วบัดนี้แอร์มันเข้าไปในคอครับ เจ็บคออยู่ตอนนี้ แม่แต่อันเป็นใด เอาฝนมันบ่ตกแห้งเด้เดี๋ยวนี้มันเล่นได้อยู่เด้คันว่าตาเวทีแล้ว
แต่ว่าป้าเตรียมมาได้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แม่แต่ใจเกินร้อยเด้อค่ะ อัน ป้าก็เรียนที่ดีแต่ว่าผลก็รีบไปปล่อยแต่ว่ากับผู้ก็เรียนได้อยู่
เออสู้คือเก่าแม่นบ่
คือเก่าค่ะลูกเต้า